สวัสดีครับ จากช่องวิถีชาวบ้านนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านปะแหย่งนะครับ ตำบลประชาพัฒนาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ เมื่อนี้นะครับ เข้ากสิว่านเขาเนาะนะครับ ก็เลยเอาเขามาเป่านะครับ เทเขาลงตรงนี้นะครับ แล้วข้าวก็จะมา แยกตรงนี้นะครับ พวกข้าวที่ ไม่สมบูรณ์นะครับ เขารีบก็สิถือเป่ามาทางหลังเสียครับ พวกในหญ้าพวกนั้นใช่ไหมครับ ข้างหลังก็จะเป็นเมล็ดหญ้านะครับดำๆข้างหลังนะครับ ก็จะถูกเป่าออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวที่ออกมานะครับ ก็จะ สะอาดไม่มีหญ้าผสมนะครับ อันนี้ ก่อนจะไปสีกินกะเอามาเป่าได้นะครับ อันนี้อยู่ที่บ้านปะแหย่งนะครับ ตำบลประชาพัฒนาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ อันนี้เป็นข้าวเจ้าครับ ก่อนที่จะเอาไปหว่านทำเป็นข้าวนาปีนะครับ เราก็เอามา เป่านะครับ เอาเม็ดที่ผสมบูรณ์ออกนะครับ แล้วก็คัดเลือกในหญ้าออกนะครับ แล้วก็ออกมาเนี่ยก็จะไม่มีเมล็ดหญ้าผสมเลยนะครับ สะอาด ก็จะมีแต่ข้าวที่สมบูรณ์นะครับล้วนๆครับ มีแต่ข้าวล้วนๆครับ ไม่มีหญ้าไม่มีอะไรผสมเลยครับ ถ้า ทำนาหว่านนะครับ ถ้าหญ้าเยอะนะครับ สีแล้วมันดำนะครับ เอามาเป่าก่อนนะครับ ขันเขาเป่าเขากะสีมากกับมีแตะเม็ดเขานะครับ มันก็เป็นตะกินนะครับ นี่เขาสามารถเอามาเป่าแล้วไปสีได้ครับ อันนี้เขาเอามาเป่าเขาสิไปหว่านนะครับ อันนี้เป็นข้าวปลูกนะครับ ข้าวปลูกของเขาเนาะ อันนี้ราคาเป็นกันเองมากนะครับ ถุงละ10 บาทนะครับ ค่าเป่าถูกมากนะครับ ก็ ลองมาเป่าได้นะครับ เป่าเสร็จนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นพวกเมล็ดข้าวลีบนะครับ จะออกมาทางด้านหลังนะครับ พร้อมกับเมล็ดหญ้านะครับ เมล็ดหญ้าก็เต็มไปหมดเลยนะครับ หล่นอยู่นี่ครับ ในหญ้าก็สิหล่นมาข้างหลังนะครับ นี่ถืกเป่าออกมานำนะครับ ครับ ใครสนใจนะครับ บ้านใกล้เรือนเคียงก็สามารถเอามาเป่าได้นะครับ อยู่บ้านปะแหย่งนะครับ ถุงละ 10 บาทเท่านั้นนะครับ ก่อนจะไปทำเป็นข้าวปลูกหรือว่าจะไปสีกินนะครับ ก็เอามาเป่าก่อนก็ได้ครับ สะอาดไม่มีเมล็ดหญ้าผสมนะครับ